สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำ mod นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยน ตัว portrait ตัวละครนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนตัว flag ธงประจำหมู่บ้านเรานะครับ วิธีทำยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็มาที่ ตัวเว็บไซต์ mod นะครับของเกม Manor Lords เนาะก็อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ mod นะครับที่ไม่ใช่มีแค่เฉพาะเกม Manor Lords เนาะของ Nessus Mod นะครับก็กดล็อกอินด้านขวาตามปกติเลยนะครับใครยังไม่มีจากเว็บไซต์นี้นะครับก็ sign in sign up register ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ล็อกอินเข้ามานะครับหลังจากนั้นนะครับก็เดี๋ยวลิงก์นี้เนี่ยผมจะเอาไว้ที่ใต้คลิปให้เลยนะครับจะเป็น mod ทั้งหมดของเกม Manor Lords นะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ mod การแก้ไข ทรัพยากรต่างๆนะครับการแก้ไข ทักษะ skill นะครับปลดล็อกแบบ Unlimited นะครับกองอัศวินนะครับการจำกัดหน่วยนะครับต่างๆนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็ยังไม่แนะนำให้ไป mod หรือว่าถ้าเกิดว่า ใครเล่นจนเบื่อแล้วเนี่ยก็มาลอง mod ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของไอตัวที่ผมจะ ให้ดูในวันนี้นะครับก็จะเป็นตัว นี่ครับตัว Portrait นะครับกับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูตัว Portrait ก่อนเนาะ โอเคอย่างเช่นตัว Portrait อันนี้นะครับ Dramatic Portrait นะครับก็จะเป็น mod ที่เป็นรูปตัวละคร ด้านซ้ายนะตัวใหญ่เลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็มาหาโหลดได้เลยนะครับในเว็บนี้นะครับก็จะมีหลากหลาย โลตัวละครให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็น The Witcher เป็น Star Portrait นะครับหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเท่าที่ผมดูมาเนี่ยก็มีให้เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ เนี่ยครับมี Boba Lord นะครับ and Friend นะครับตรงนี้เนี่ยก็สามารถเลือกไปใช้ได้นะครับแล้วก็อีกแบบนึงนะครับก็คือตัวธงเนาะตัวธงเนี่ยจะเป็นในส่วนของรูปภาพนะครับเราสามารถที่จะ edit รูป เองก็ได้นะครับหรือจะมาโหลดตรงนี้ไปก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผม ยกตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับสมมุติว่าผมอยาก เอาตัว Boba Lord and Friend ตรงนี้นะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยโอเคผมก็จะได้รูปประมาณนี้ นะครับ แล้วก็โอเคเนี่ยครับมี Star Wars มี หลอดต่างๆนะครับที่เราอาจจะอยากเล่นนะครับแล้วก็กดตรง manual ตรงนี้นะครับแล้วก็กด slow download นะครับถ้าล็อกอินแล้วเนาะ ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับก็จะมาขึ้นด้านขวาบนตรงนี้นะครับเป็น .rar นะครับแล้วก็กดเข้าก็คือวิธีลง mod นะครับก็คือเข้าไปที่ตัวเกมเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็น Xbox Pass เนี่ยก็มากด Browse ในรูปแบบนี้ได้เลยครับจากนั้นนะครับก็มาที่ manor lords นะครับ Content manor lords อีกรอบหนึ่งนะครับ Content นะครับแล้วก็ Pack นะครับ วิธีลง mod ต่างๆของเกมนี้นะครับไม่ว่าจะยังไงเนี่ยก็ต้องเอามาใส่ใน ไอ้โฟลเดอร์นี้นะครับไม่ใช่ว่าเอา .pack มาวางข้างนอกเนาะก็คือเอามาวางในนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะ ลบ mod อันเก่าออกไปก่อนเนาะแล้วก็ พอเราลบออกแล้วนะครับก็ นี่นะครับ ก็คือเอามาวางทั้งโฟลเดอร์ mod อันนี้เลยนะครับ แล้วก็ ไอตัวข้างในเนี่ยก็จะมาอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับโบบาลอดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าเกมไปดูนะครับว่าโบบาลอดเราเป็นยังไงบ้างนะครับ manor lords เรามาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ผมจะเริ่มเกมใหม่นะครับ แล้วก็ นี่ครับเราก็จะมี หลอด ที่เป็นรูปที่เราอัปโหลดมาเมื่อกี้เนาะก็จะเป็นหน้าตาแปลกๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะน่าจะเป็นหลอดคนนี้นะครับ คนเดียวเนาะ ที่แปลกจากปกตินะครับ นี่นะครับ เหมือนเป๊ะเลยครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เนาะ โบบ้านะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมา หาอีก mod หนึ่งนะครับ ก็คือ ไม่เรียกว่า mod แหละครับ เป็นรูปภาพเนาะอ่ะโอเค สมมุติผมอยากได้รูปประเทศรูปทีมชาติอังกฤษนะครับ รูปนี้เนาะมาเป็นธงประจำ เขาเรียกว่าอะไรประจำปราสาทเรานะครับ ดินแดนของเรานะครับ อยากได้เป็นรูปนี้นะครับ แล้วก็มากดเหมือนเดิมครับ เข้ามาที่ตัวธงที่เราอยากได้เนาะกด manual นะครับ แล้วก็ slow download นะครับ ตัวรูปภาพเนี่ยก็จะได้มาเป็น .rar เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าชื่อโฟลเดอร์ข้างในเนี่ยจะเป็น custom code นะครับ ถามว่าทำไมถึงเป็น custom code .png นะครับ เพราะว่า ตัวเกมเนี่ยเขาตั้งให้เราเพื่อที่จะ customize ตัวธงได้อยู่แล้วเนาะ ก็คือเนี่ยครับเขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ย move to drive user username นะครับ app data local แล้วก็ manor lords นะครับ ไปที่ save save game แล้วก็วางไฟล์ที่ชื่อว่า วางไฟล์ square นะครับ ก็คือด้านทุกด้านเนี่ยเท่ากันนะครับ ชื่อไฟล์ว่า custom_code.png นะครับ แล้วมันก็จะลิงก์มาที่ตัวธงตอนเราสร้างเกมได้เลยนะครับ โอเค วิธีเปิดไอตัว App Data อันนี้นะครับ ก็คือสำหรับผมนะ ก็จะกด Windows File ขึ้นมานะครับ กด เปอร์เซ็นต์แล้วก็พิมพ์ App Data นะครับ เปอร์เซ็นต์อีกทีนึงนะครับ เราก็จะมาที่ roaming นะครับ ก็ย้อนกลับมาที่ App Data ธรรมดาทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่ local นะครับ หาชื่อเกมของเรานะครับ ที่ชื่อว่า manor lords นะครับ M M โอเค นี่นะครับ manor lords เปิดเข้าไปเลยครับ จะเจอไฟล์ save นะครับ แล้วไปที่อะไรครับ save game นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเจอไฟล์ ตรงนี้นะครับเมื่อสักครู่ตอนต้นคลิปนะครับ ก็จะเห็นว่าของผมเนี่ยเป็น ธงลูฟี่หมวกฟางเนาะอันนี้ก็จะลบไปก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาไฟล์ของธงอังกฤษนะครับ มาวางไว้นะครับ ขนาดของรูป square นะครับ ก็จะเป็น 1024 คูณ 1024 นะครับ หน่วยเป็นพิกเซลเนาะ ถ้าเกิดว่าอยากจะ customize เองเนี่ย ก็สามารถทำได้นะครับ พอเราวางแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เข้าไปที่ manor lords อีกทีหนึ่งแล้วก็กดที่ตุ่มโฟลเดอร์นี้นะครับ เราก็จะได้ธงรูปที่เราเอาไปโยนไว้เนี่ย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองสร้างเกมขึ้นมาดูนะครับ ว่ามันจะไปขึ้นที่ขวาบนไหมครับ โอเค แล้วเราก็มาแล้วครับ เรียบร้อยครับ เรามีตัวละครนะครับ ก็คือโบบ้านะครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นธงทีมชาติอังกฤษนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ เท่านี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็น่าจะเพิ่มอรรถรสการเล่น